คุณจะทำงานรับใช้หรือไม่ก็ตาม บางคนมองเพราะว่าตนเองไม่ใช่ศิษยาภิบาล ตนเองเป็นเพียงแค่คนที่มาที่คริสตจักร ดังนั้นฉันไม่ได้รับการทรงเรียก คุณได้รับการทรงเรียกแล้ว โรมบทที่แปด เปาโลได้กล่าวเอาไว้นะครับ ในข้อที่สามสิบว่า และบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้นั้น พระองค์ได้ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ได้ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรม ผมถามนิดนึงในเวลานี้คุณเป็นคนชอบธรรมไหม หากคุณเป็นคนชอบธรรม นั่นหมายความว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกคุณเรียบร้อยแล้ว เอเมน อันดับแรกก่อนที่คุณจะรับใช้พระเจ้า คุณต้องบังเกิดใหม่เสียก่อน เอเมน นั่นคือขั้นแรกของคุณเลย คุณบังเกิดใหม่ หลังจากนั้นคุณรับใช้พระเจ้า และเมื่อคุณบังเกิดใหม่ นั่นคือขั้นตอนแรกที่คุณได้รับการชำระให้เป็นคนชอบธรรม คุณชอบธรรมก่อนที่คุณจะทำงานรับใช้ คุณละ คุณชอบธรรมในวินาทีที่คุณเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นจากข้อนี้คุณได้รับการทรงเรียก ตั้งแต่วินาทีที่คุณได้รับเชื่อแล้ว คุณได้รับการทรงเรียกก่อนที่คุณจะทำงานรับใช้สิ วันนี้คุณจะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งแต่คุณเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกเอาไว้นะครับ เปาโลเองได้เขียนเกี่ยวกับตัวท่านเอาไว้ในจดหมายแต่ละฉบับที่ท่านเขียนไป ท่านเขียนไปที่โรมท่านก็จะกล่าวก่อนว่าท่านเป็นใครมาจากไหน ท่านไปเขียนเขียนไปถึงฟิลิปปีท่านก็เขียนไปก่อนว่าท่านเป็นใครมาจากไหน ท่านจะขึ้นต้นทำนองนี้ว่าข้าพเจ้าเปาโล จากนั้นก็จะบอกว่าท่านเป็นใคร น่าแปลกนะครับ ที่เปาโลมักจะเขียนว่าข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเอาไว้ ผมมีคำถามว่าคุณมีความมั่นใจขนาดเปาโลไหม ว่าเวลาเขียนจดหมายคันไปถึงใครก็ตาม คุณจะเขียนว่าข้าพเจ้าจุดๆๆเป็นผู้ที่พระเจ้าเรียกเอาไว้ ฮะ อย่าง อย่างสัปดาห์นี้คุณจะต้องเขียนจดหมายถึงนายของคุณลูกน้องของคุณ คุณเขียนได้ไหม ข้าพเจ้าจุดๆๆเป็นผู้ที่พระเจ้าเรียกเอาไว้ เราคงไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่เปาโลมั่นใจเหลือเกิน ไปอ่านดูได้จดหมายฉบับไหนข้าพเจ้าเปาโลผู้ที่พระเจ้าเรียกเอาไว้ โรมบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเปาโลผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเรียกให้เป็นอัครทูตและได้ทรงตั้งไว้ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า คุณกล่าวเกี่ยวกับตัวเองได้แบบเปาโลไหมว่าคุณเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกไว้ และนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับเปาโลเพียงเพราะท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เพราะในข้อที่หกข้อที่เจ็ดท่านกล่าวถึงพวกเราทุกคนที่อ่านจดหมายของท่านด้วย ท่านกล่าวว่ารวมทั้งพวกท่านที่พระเจ้าทรงเรียกให้เป็นคนของพระเยซูคริสต์ด้วย คุณเป็นคนของพระเยซูคริสต์ไหม ถ้าเช่นนั้นคุณเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกแล้วล่ะ ในข้อที่เจ็ดนะครับ <coughs> บรรดา เรียนบรรดาท่านที่อยู่ในกรุงโรม ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงรัก และทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชน ขอพระคุณและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาของเราทั้งหลาย และจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับพวกท่านเถิด ผมอยากให้คุณสังเกตนะครับ ทุกคน คำว่าบรรดาหมายถึงทั้งหมด ทุกคนที่อยู่ในกรุงโรมท่านกำลังเขียนจดหมายไปถึงผู้เชื่อที่อยู่ในกรุงโรม และจดหมายฉบับนี้เหมาะสำหรับพวกเราที่อยู่ที่นี่ด้วย นั่นหมายถึงพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย คุณเป็นคนที่พระเจ้าทรงรัก และคุณเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเรียก พระเจ้าทรงเรียกคุณอันดับแรก ก่อนที่คุณจะทำงานรับใช้ พระองค์ทรงเรียกคุณให้เป็นธรรมิกชน พระเจ้าเรียกคุณให้แยกตัวออกมาจากโลกนี้นี่เอง คำว่าธรรมิกชนหมายถึงผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่บริสุทธิ์หมายถึงผู้ที่ถูกแยกออกจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ โลกนี้ไม่บริสุทธิ์ โลกนี้แปดเปื้อนไปด้วยบาป พระเจ้าเรียกเราให้ออกมาจากการยึดติดสิ่งของที่เป็นของโลก น่าเสียดายนะครับ ที่คนมากมายปฏิเสธการทรงเรียก ไม่ใช่ทุกครั้งที่พระเจ้าเรียก คนจะตาม ผมเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งแรก ตอนที่คุณรับความรอดจะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ยินเรื่องพระเยซู ผมเชื่อว่าคุณเองเคยปฏิเสธมาแล้วหลายครั้ง พระเจ้าเชิญ เชิญแล้วเชิญอีก ผมไม่ทราบว่ารอบที่เท่าไหร่ในที่สุด คุณตัดสินใจที่จะรับการทรงเรียก คำว่าเรียกในภาษากรีกหมายถึงการเชิญนั่นเอง พระเจ้าทรงเชิญทุกคนให้เข้ามา และเมื่อทุกคนเข้ามาพระเจ้ามีความคาดหวังกับเขาว่าเขาจะเข้ามารับการชำระให้ชอบธรรม แล้วดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ พระเยซูได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ถูกเชิญเข้ามาในงานสมรส งานสมรสเป็นงานอันบริสุทธิ์ พระเยซูได้เปรียบแผ่นดินสวรรค์ไว้กับพิธีสมรสนั่นเอง ผมอยากจะให้เราเปิดไปดูนิดนึงนะครับ ในแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นผมขอกล่าวถึงอีกเรื่องหนึ่งก่อน พระเจ้าทรงเรียกเราให้แยกตัวออกจากโลกนี้และทรัพย์สิ่งของในโลกนี้ให้มาติดตามแสวงหาพระองค์ นี่คืออันดับแรกนะ พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นธรรมธรรมิกชน พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นคนชอบธรรม นั่นหมายถึงพระองค์ทรงเรียกเราให้ออกมาจากการตกอยู่ใต้อำนาจของทรัพย์สิ่งของในโลกนี้ หลายคนยึดติดกับสิ่งของในโลกนี้จนไม่รับการทรงเรียกของพระเจ้า เรามีตัวอย่างนะครับอยู่ในสิ่งที่ในในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ประกาศแล้วมีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งมาหาพระองค์ เปิดดูในมาระโกบทที่สิบข้อสิบเจ็ดด้วยกันนะ มาระโกบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ด เศรษฐีคนนี้เข้ามาหาพระองค์และทูลถามพระองค์ว่าข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถรอดได้ พระเยซูก็บอกกับเขาไปว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เขาก็บอกว่าเขาทำมาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว เมื่อพระเยซูมองชายคนนี้พระองค์รักเขา รู้ว่าเขาจริงใจนะครับ แต่รู้ว่ายังมีอุปสรรคหนึ่งที่ขวางเขาอยู่ อุปสรรคนั้นก็คือเพราะเขาเป็นคนที่มั่งมีมาก เขารักทรัพย์สิ่งของของเขามากกว่ารักแผ่นดินของพระเจ้า เขายึดติดกับสิ่งของของเขามากเกินกว่าที่จะเข้ามาหาแผ่นดินของพระเจ้า ในมาระโกบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ด เมื่อพระองค์กำลังเสด็จออกไปตามทางมีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลถามพระองค์ว่าท่านอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะทำประการใดจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับพระเยซูทรงเพ่งดูคนนั้นก็ทรงรักเขาและตรัสว่าท่านยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งจงไปขายบรรดาสิ่งของซึ่งท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนอนาถาแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วจงตามเรามาและเป็นสาวกของเรา น้องครับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาหรือเปล่า ผมมีคำถาม ข้อยี่สิบสองเมื่อเขาได้ยินดังนั้นหน้าของเขาก็สลดลงแล้วคนนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินของเป็นอันมาก พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายของเขาไหม การมีพระเยซูเป็นเจ้านายนั้นหมายถึงพระองค์สั่งแล้วเราเชื่อฟังและทำตามคำสั่งนั้น เราจะเห็นว่าเขาไม่ตามพระองค์ อย่าลืมนะครับนี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่พระเยซูสั่ง เมื่อพระองค์ทรงเรียกสาวกสิบสองคนพระองค์สั่งแบบนี้หมดพระองค์สั่งว่าไงครับจงตามเรามา เราจะเห็นว่ามัทธิวทิ้งเงินทั้งหมดแล้วตามพระองค์มา เราจะเห็นว่าเปโตรทิ้งแหทิ้งอวนทิ้งธุรกิจประมงทั้งหมดแล้วติดตามพระเยซูมา ทุกคนตามพระเยซูมาเขาต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องเบื้องหลัง ตรงนี้หมายความว่าพวกเราในวันนี้ต้องลาออกจากงานแล้วมาอยู่แบบไม่มีอะไรจะกินแล้วก็ตามพระเยซูไปวันๆหรือเปล่า เปล่านี่กำลังเป็นการเรียกให้เป็นอัครทูตเรียกให้ตามพระองค์ในเวลานั้น นี่เป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับพวกเขาเหล่านั้น ให้ตามพระองค์ไปตลอดสามปีครึ่ง เรียนรู้จากพระองค์แล้วนำสิ่งที่พระองค์สอนออกไปสอนต่อทั่วโลก แต่ชายคนนี้